เอาละครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นเกม obby ต้องหนีครูคนนี้ เรื่องง่าย เริ่มเลย เราแค่ต้องเอา เก้าอี้ไปวางตรงนี้ แล้วก็โต๊ะด้วยเอาโต๊ะก็ได้ ไม่พอ ไม่ขึ้น ไม่ไปโอเคถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับโอ้น้องผมเข้ามา ไปกันเถอะเดี๋ยวน้องก็ตามมาแล้ว ไปไปไปผมตาย ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่ค่อยเก่ง obby เท่าไหร่ นั่นแหละ ไม่ได้สิ โอเคไปกันเลย obby ยากดี ขนาดเลือกง่ายเนี่ย ถ้าเลือกยากมันจะยากขนาดไหน โอเค ไปไปไปโอเคเราเริ่มกันเลย ตรงนี้ต้องมากดปุ่มแน่เลย กด อ๋อ ให้ตรงนี้มันพ่นควันออกมา โอเค แป๊บนะ เมาส์ มันอยู่ตรงกลางก็จริงแต่ว่ามันชอบเลื่อน ไปไปไป อ๋อโอเคไปกันเถอะ ไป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  เดี๋ยวน้องผมก็ตามมาแล้วครับนี่ไงอยู่ข้างล่าง ตามไปก่อน ไป เนี่ยบันไดไป ไปโอ้ไม่ไปไม่ไปโอเคเอาใหม่ โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นได้แล้ว นี่ลงมาตรงนี้ ไหลลงมาตรงนี้ เราเป็นเหมือนเป็นหนูท่อเลย ไม่มีไม่เห็นอะไรเลยมืดจังเลย นี่ก็เหมือนกัน ลงมาแล้ว โอเค อยู่ตรงข้างนอกแล้ว อะไร เปิดได้ไหม อ๋อ ได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาข้ามกำแพงไม่ได้โอเคไปละ เฮ้ยคุณครูตื่นโอเคคุณครูมาแล้ว เราต้อง นี่ โอเคมา โอ้ยกูตามมาแล้วกูตามมาแล้วไปเร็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 ว ยิมวิทยาศาสตร์ อ๋อนี่ไงนี่ไง เปิดโอเคไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอเครอดรอดรอด ไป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  อาจได้ยินเสียงรบกวนบ้างนะครับ โอเคลงมาตรงนี้เลย ทีนี้เราก็ต้องมาตรงนี้เลื่อน โดดโดดโดด ทำไมยิมโรงเรียนนี้มันถึงสูงแบบนี้เนี่ย แต่ผมไม่สนใจหรอกผมไปเถอะต้องไปแล้ว ระวังระวัง โอเค นี่กดตรงนี้ ไปกันเลย ฟิว ฟิวเว้ยนี่ต้องอย่างนี้ฟิว คนนั้นตกไปแล้วเมื่อกี้เราตก ทีนี้เราต้องมาเริ่มใหม่นี่ตรงนี้ เอ้า ไม่ต้องโดดเหรอ อ๋อเดินมาถึงแล้วก็โดดนะเอ้าอะไรอ่ะ โอเค นี่มาได้ มานี่แล้วโอเค ไปโอเคถึงแล้ว โยนห่วงให้ถูกบอกแล้วนะผมต้องโยนให้ถูกแน่นอน โอเคเห็นไหม ไอ้โยนอีกรอบดีกว่า ปิ้ว เข้า ปิ้ว ปิ้ว เข้าไหมอ่ะ เอ้ยเอามานี่ เล่นจากเดียวคงไม่เป็นไร เอามานี่ โอเค96แล้ว ถึงรอบที่100เอามานี่ โยนเข้าไปโอ้หล่น โอ้หล่นอีกแล้ว โอ้ไปเถอะ เสียเวลา กูขับรถ ยืนอยู่ใกล้ขนาดนี้มองไม่เห็นจริงดิ เฮ้ยมันเห็นแล้วเห็นแล้วไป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  กูขับรถตาม โอเคโอเคโอเค นี่ต้องเข้ามาในห้องน้ำ เปิด ห้องกลาง ไม่เจอเฮ้ยเจอ นี่เราต้องมาตรงนี้ ทำอะไรอ๋อ ปิ้ว เรียบร้อย โอเคโอเคมาไปไปไป ไปเลยนี่นี่นี่น่าจะเหมือน เกมบางเกมไปกันเถอะนี่ ง่ายง่ายสบายสบาย โอเค ทางนี้ทางนี้นี่ลงลงลง อืม อืม อืมอืมมาทางนี้ทางนี้ โอเคลงมาตรงนี้ นี่ลงมาแล้ว เราก็ต้องมากิน ไป โดด ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว โอเคมาตรงนี้มาตรงนี้ไปไป ปิ้ว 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 เอ้ยโอ้ เริ่มใหม่หมดเลยโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องดูแล้วนี่ไปกันเลย ไปไปไป มามามาโดดโดดโดดด้วย ตกอีกแล้วโอเคไปกันเถอะ ไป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  สามรอบแล้วนะ ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย เอ้า ผมไม่ได้โดดนะ ไม่โดดอ่ะทำไมตรงนี้มันรู้สึกยากๆ นี่ตรงนี้ ไปกันเถอะ โอเค เอ้า ตกอีกแล้ว โอ้ เอ้าโอ้ เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะต้องให้กินใหม่ ว้ายโอ้ช่างมันไปกันเถอะ ไป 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 ปิ้ว ปิ้ว มาแล้ว ปิ้ว มานี่ มานี่ มาตรงนี้ แล้วก็ขึ้น ไป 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 โอเค โอเค นึกว่าจะไม่ผ่าน ไปเถอะ ไปเปิด เฮ้ย ขับรถเลย กูแข่งผม กูแข่งกับรถ โอเค ไปไปไป ครูโกงเปล่าเนี่ย ทำไมครูเร็วกว่าผม เอ้า ฮะ อะไร ต้องรถโดดได้ด้วยเนี่ย อย่าบอกต้องโดดรถอะ ต้องให้รถกระโดดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไปเลย เฮ้ย โดด โอเค นึกว่ารถโดดไม่ได้ นี่นี่นี่ โดด ไปเลย เฮ้ย ชัน ชนชนชน เอามาตู้ ทำไมหน้าตาโรงเรียนมันดูแปลกๆ ช่างมันเถอะ ไปเลย ที่หนึ่งแล้วตอนนี้ ที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้เราที่หนึ่งแล้วนะครับ ไปไปไปขับรถ เงี้ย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  ครูกำลังตาม คุณครูกำลังตามเรามานะครับ ไปเลย ดูเหมือนว่าเราจะชนะนะ ชนะแน่นอน 1000% โอเค ชนะแล้ว เอ้า เดินไปดูครูดีกว่า เฮ้ยครู ตื่นได้แล้ว อ๋อ เอาไปเถอะ เราน่าจะได้ออกแล้ว เพราะว่าเราชนะครูแล้วใช่ปะล่ะ เอ้า เอ้า ปีน ปีน ปีนท่อ โอเค โอเค ต่อไปมาฝั่งนี้ แล้วก็โดด จุ๊บ หล่น ปีน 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 โดด จุ๊บจุ๊บแบบนึง หล่นหล่นหล่น ไม่หล่นโอเคตรงเนี้ยหล่นเมื่อกี้โดด อุ้ยเกือบหล่น โอ้ เฮ้ยเอ้าทำไมครูมารอหน้าโรงเรียนเนี่ย หุ่นยนต์ครูแล้วนั่นน่ะ อ๋อ ครูไม่ยอมปล่อยเราเอง เราต้องจัดการคุณครู จัดการคุณครูซะคุณใช้หนังสือ ปากกาใส่เหล้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เธอตาย ครูเนี่ย ตายซะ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  ไม่ ครูไม่น่าตายครูตายไม่ได้แต่ว่า พังไปเลยรถของครูอะซื้อใหม่นะครูนะ โอเค เย้ บ๊ายบาย ไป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 เย่เราได้ออกโรงเรียนนี่แหละ ปิ้ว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  ไปเถอะ เปิด ฮะ ฮะ เราขับเหรอให้เราขับเหรอ ไปดิ หรือว่าต้องให้เรานั่งนั่งละ อะไร อะไรอ่ะทำไมครูไม่ไปโอเคมันไปละ ไปกันเลย โอเค ผมมาถึงแล้วไปกันเถอะ โอเค ในที่สุดก็ถึงแล้ว เย่นี่เอาหมดเลย อะไร ไอ้นี่ เริ่มสีเขียว อ๋อเปลี่ยนภาษา อ๋อนี่เส้นสีส้ม นี่ทำอะไรได้อ๋อ สีน้ำแข็งสีม่วง เอ้า โอ้โหอะไรเนี่ยใช้ยากจังเลย ทำไมใช้ยากแบบนี้ โอเคถ้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ